ยินดีต้อนรับกลับสู่การรีวิวรถเชิงลึกอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก โตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานระดับตำนาน ความสามารถในการขับขี่ออฟโรดและการอัปเกรดที่ทันสมัยไม่ว่าคุณจะต้องการรถคู่ใจสำหรับงานหนัก หรือรถที่พร้อมลุยไปทุกที่ไฮลักซ์รุ่นใหม่ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกด้าน ภายนอกของ โตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและทรงพลังมากขึ้น กระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายแบบรังผึ้งที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความทันสมัย ซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงจากพื้นเพิ่มความแข็งแกร่ง ในขณะที่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะโตโยต้ายังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ให้ลูกค้าได้เลือกสรร ส่วนด้านหลังมาพร้อมฝาท้ายเสริมความแข็งแรง และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งทำให้เห็นได้ชัดว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของไฮลักซ์มอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แผงคอนโซลได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้วยวัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มและการจัดวางที่ลงตัว หน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลถูกอัปเกรดให้แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่วางขา และการเพิ่มวัสดุซับเสียงช่วยให้ภายในเงียบขึ้น ทำให้การขับขี่ผ่อนคลายยิ่งขึ้น ขุมพลังของ โตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาสมรรถนะและความทนทานไว้อย่างดี รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เหมาะสำหรับงานลากจูงและการขับขี่ออฟโรด สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดมากขึ้นโตโยต้ายังมีตัวเลือกไฮบริดดีเซลแบบอ่อนที่ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโดยยังคงประสิทธิภาพไว้ ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่โดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหรือเส้นทางวิบากไฮลักซ์ก็ให้ความมั่นคงและควบคุมได้ง่ายขึ้น ราคาของ โตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า แตกต่างกันไปตามรุ่นและตลาดรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมและสมรรถนะออฟโรดขั้นสูงสามารถมีราคาสูงถึง หกหมื่น ดอลลาร์ด้วยความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีสมัยใหม่และความสะดวกสบายที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้ไฮลักซ์ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มรถกระบะ แสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในวิดีโอถัดไป